สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาธนูราศีธนูทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง แล้วก็ผลของไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณนำเอาวิธีการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่คุณคิดว่าเหมาะกับคุณนะนำเอาไปใช้ อันไหนที่คิดว่าไม่เหมาะไม่ตรงไม่ใช่นะคะ ไม่ต้องรับไปนะคะ เอาไปแต่สิ่งที่คุณคิดว่าดีกับคุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆไป ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำในรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครที่ต้องการที่จะดูดวงกับส้มหรือต้องการที่จะเรียนดูดวงไพ่ยิปซีแบบออนไลน์กับส้มสามารถสอบถามเข้ามาได้ค่ะ ทาง ไลน์ แล้วก็ Facebook ที่ขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากนะคะกดติดตาม TikTok แล้วก็ Facebook ของส้มด้วยนะคะ จะมีเรื่องดวงนะคะ คอนเทนต์ดวงมากมายนะคะ แล้วก็มีการไลฟ์สดดูดวงฟรี แล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe ช่องนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดทุกคลิปของส้มนะคะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะ ทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัด ทั้งชัดเจนแล้วก็ไม่ชัดเจน ทั้งคนที่คบหรือคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปถือว่ามีคู่กรณีค่ะ มาดูรวมกันตรงนี้นะคะ มีไพ่หลักขึ้นเยอะมากนะคะ ทั้งชาวพฤษภที่ขึ้นนะคะ เป็นไพ่เอ่อ อันนี้นะคะ เป็นไพ่ The Hierophant หัวกลับเนาะ แล้วก็มีเป็นไพ่เอ่อ The Emperor หัวกลับด้วยนะคะ อันนี้ชาวเมษ ชาวพฤษภชาวเมษขึ้นมานะคะ มันเป็นอาการที่ก่อนหน้านี้อาจจะเคยทำอะไรที่ไม่ดีแหละ ก่อนหน้านี้หรือในช่วงต้นปักเนี่ย อาจจะทำอะไรที่ไม่ดี ทำให้ความสัมพันธ์มันนำไปสู่ความอึดอัดในความสัมพันธ์ ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องตามศีลธรรม แต่ยอม ขอโอกาส นะ มายอมมาขอโอกาส ไม่ทำแล้ว นะ ความรักสามเศร้า การ เอ่อ การที่จะไปหมกมุ่นกับความรักสามเศร้า การที่จะไปทำเรื่องที่ไม่ดีเนี่ย การมีฮาเลมเนี่ยไม่เอาแล้วนะคะ ยอมหมด ยอมหมดเลยนะ ไม่ทำแล้ว ไม่เอาแล้วนะคะ ขอโอกาส แล้วก็ไม่ยอมไปไหนด้วย อ่า นะคะ คือลึกๆก็รู้แหละว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนตัวเองได้หรอก แต่ขอโอกาสบ่อยมากนะ คิงถือเหรียญนะคะ โอ้ คนนี้น่าจะรวยอยู่นะเนี่ยนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่มีเพียบพร้อมทุกอย่างเลยแหละ ด้วยความที่เขาเป็นคนแบบนี้ด้วยแหละ เขาเลยแบบ เอ่อ อาจจะเหมือนยอมแต่ยอมได้แป๊บเดียว เพราะว่าเขามีครบเครื่องอะนะคนนี้นะคะ แล้วเขาคิดนะ คนคนนี้ที่เขาเหม่อเนี่ยเขาคิด เขาคิดว่า เขาคิดว่าถ้าเกิดว่าคุณไปมีคนอื่น หรือว่าคุณต้องการที่จะไม่ไปต่อกับเขา หรือหย่าร้างหรือหย่าขาดจากเขาอย่างเงี้ย อย่าให้เขาเห็นนะ ว่าใครคือคนที่เข้ามาใหม่ ใครคือคนที่มาแทนที่เขา เขาจะจัดการคนนั้นเลย เขาอาจจะทำร้ายคนคนนั้นเลยก็ได้ เขาเป็นคนอารมณ์รุนแรงนะ ลึกๆเป็นคนไม่ยอมคนน่ะ อืม นะคะ เพราะฉะนั้นคือเขาอ่ะอาจจะเคยทำในสิ่งที่ไม่ดี นำความสัมพันธ์รักสามเศร้ามาให้ นะ นำความรักสามเศร้ามาให้ชาวธนูได้นะ ไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับนะ เอ่อ เขาอาจจะนำความรักสามเศร้ามาให้ชาวธนูได้ แต่ว่าถ้าเขาต้องเจอเอง เขาไม่ยอม เออ <laughs> ตลกนะคะ มันไม่ตลกอะ เอาจริงๆอะ มันมีความรุนแรงที่เขาคิดในหัวเกิดขึ้นด้วย นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ อันนี้ขึ้นไพ่ชาวตุลนะ ก็คืออีกคนนึงในความสัมพันธ์เนาะ คือแบบ อาจจะเป็นฝ่ายหญิงก็ได้นะคะ เออ คืออีกคนนึงในความสัมพันธ์รู้สึกว่าเราอึดอัดมานานมากแล้วอะ เราให้โอกาสมานานมากแล้ว แต่ก็ไม่ทำ เราอยากให้ความยุติธรรมมันเกิดขึ้นสักที เราอยากหยุด ความสัมพันธ์ตรงนี้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอม และอาจจะมีการแบบพูดหรือคิดด้วยว่าถ้าไปแล้วไปมีคนใหม่เดี๋ยวเขาจะไปจัดการกับคนใหม่เข้าใจใช่ไหมคะ คือคือ ไม่มีน้ำใจนักกีฬาอางานนี้ ต้องบอกแบบ นะคะ เออ ไม่มีน้ำใจนักกีฬานะคะ เพราะฉะนั้นอีกคนหนึ่งที่บอกว่า เราไม่ไหวแล้ว แล้วเราต้องการที่จะไม่ไปต่อจริงๆ อาจจะต้องคิดเยอะๆนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ใกล้เขาอยู่ แล้วเรามีคนใหม่คบด้วย อันตรายมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ นะ อันนี้ต้องดูดีๆนะว่าอันตรายความเลือดร้อนของคนเนี่ย มัน มันอยู่ในระดับไหนนะคะ ต้องระวังนะ ประมาณนี้นะคะ มาดูผู้ที่มีอิทธิพลนะ กับชาวธนูนะคะ มีชาวธาตุใดราศีใดเขาคิดอย่างไรกับชาวธนูนะคะ ตัดคุณไม่ขาดเลยนะคะ คือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล นะคะ แต่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรให้มันดีขึ้น ในระหว่างที่เขาเอ่อก็หลงไหล นะคะ ชาวธนูมาก แต่เขาก็อาจจะหลงไหลกับคนอื่นได้ ชอบเที่ยว หรือว่าชอบมีความสัมพันธ์ไปเรื่อย หรือเป็นคนที่ไม่ค่อยรับผิดชอบ ไม่ค่อยรับผิดชอบในเรื่องการงานอะไรต่างๆ คือแบบ ทำเหมือนไม่ค่อยสนใจใยดีอะเออ นิ่งๆ ไม่ค่อยสนใจใยดี แต่ถามว่าไปไหม ตัดชาวธนูไหม ก็ไม่ เนี่ย ชาวธาตุลม กุมมิถุนตุลนะคะ Queen of Crystals นะคะ อันนี้ เอ่อ ถ้าเป็นชาว อันนี้เป็นชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ถ้าไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เขาอาจจะมีคนของเขาอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเขาคบกับชาวธนูอย่างถูกต้องทุกอย่างนะคะ ส้มก็ต้องบอกว่ามันยังมีการที่ยอมกันอยู่ อ่า อาจจะด้วยเรื่องเงินหรือเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ที่อาจจะยังต้องพึ่งพาอาศัยแล้วยังมีการยอมกัน เพราะฉะนั้นก็ยังคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่นะคะ อ่า ประมาณนี้ คือคือผลประโยชน์อะไรต่างๆมันยังลงตัวนะคะที่บอกไปนะคะคือต้องบอกว่าหลายๆอย่างอ่ะอืมมันยังสามารถที่จะคุยกันได้ดีนะคะหรือในบางกรณีนะคะตัวของคนคนนี้เองนะคะอาจจะมีคนที่รอเขาอยู่แล้วใจเย็นมากๆมีคนที่รอเขาแล้วทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านแม่บ้านเขาเหมือนเหมือนยังให้โอกาสเขาเหมือนกับที่เหมือนกับที่ชาวกุมเออเหมือนกับที่ชาวธนูยังให้โอกาสเขาอยู่อ่ะอ่ะประมาณนั้นนะคะอืม หรือไม่คนคนนี้เขาก็แบบถ้าถ้าเกิดชาวธนูเป็นฝ่ายที่ทำไม่ดีซะเองก็คือเขายังอยู่อ่ะ เขายังให้โอกาสเขายังใจเย็นมากๆเลยนะคะอืมไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะมาดูกันถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณนะคะ ถ้าเกิดไม่ขึ้นธาตุคนของคุณมาดูตรงนี้ได้ทุกธาตุทุกราศีนะคะชาวธนู คนที่คุณคิดถึงมากที่สุดหรือมีอิทธิพลต่อใจของคุณนะคะในเรื่องความรักมากที่สุดนะคะเขาตัดคุณไม่ขาดถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ เอ่อไม่ค่อยรับผิดชอบหรือทำอะไรไม่ถูกต้องก็ตามอะนะคะ แต่เขายังตัดคุณไม่ขาดแน่นอนแต่เขาก็ในบางคนนะต้องบอกว่าในบางคน เขามีคนเก่า นะที่เขายังตัดไม่ขาดอยู่อีกเช่นเดียวกันรอเขาอยู่ด้วยความที่มีคนรอเขาอยู่เขาอาจจะใจอ่อนแล้วมีการกลับไปกลับมาเรื่อยๆโดยเฉพาะในความสัมพันธ์ระหว่างชาวธนูกับเขาที่ที่เป็นในเรื่องของเอ่อความสัมพันธ์ที่ไม่ผูกมัดหรือไม่ชัดเจน นะคะเขาก็จะแบบกลับไปกลับมาอะไรประมาณนี้นะคะตัดสินใจไม่ได้ตัดไม่ได้ขายไม่ขาดน่าจะเป็นอารมณ์นั้น นะคะอืม โอเคค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับ คนโสดนะคะ คนโสดสนิทเลยที่ไม่มีคนเก่าเป็นยังไงบ้างนะคะคนโสดสนิทเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบแต่ว่าคุณ รู้สึกได้ลึกๆอยู่แล้วนะคะว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ นะคะมันเหมือนกับว่าคุณรู้ว่าตัวของคนที่เข้ามาต้องการความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้า เนี่ยนะคะไพ่สามดาบก็ขึ้นนะคะแล้วก็การตกลงกันไปได้ในเรื่องเงื่อนไขความสัมพันธ์ก็ด้วยทำให้คุณอาจจะคิดที่จะแบบ เครียดนะแต่ว่าก็ต้องจบ มันเหมือนกับในบางคนอ่ะอาจจะมีการแบบขอดูคนสองคนในเวลาเดียวกันเลยก็ได้หรืออาจจะคิดที่จะคุยกับคนสองคนในเวลาเดียวกันแต่ผลสุดท้ายแล้วอาจจะต้องจบกับใครสักคนที่ไม่จริงใจกับคุณเพราะว่าคุณต้องการทำในสิ่งที่ถูกต้องนี่คือสิ่งที่ที่คุณอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นเพราะคุณต้องการความยุติธรรมให้เกิดขึ้นในเรื่องของความรักนะคะ ในส่วนของคนที่เข้ามานะคะมีชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันที่เข้ามานะคะที่อุ้ยแลดูเป็นสายเปย์มากๆเลยแต่ว่าดูให้ดีนะเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลเข้ามาเพราะอยากได้ในเรื่องบนเตียงกับคุณนะกับคุณนะแต่เขาเองยังตัดไม่ขาดจากคนเก่าแน่นอนอันนี้ดูดีๆเนาะนะคะแล้วก็สำหรับคนโสดที่มีคนเก่าอ่านะคะคนโสดที่มีคนเก่าคุณคุณอยากจะจบความสัมพันธ์มากๆแต่ว่าสิ่งที่คุณต้องระวังก็คือว่าเขาไม่ยอมจบ โดยเฉพาะคู่กรณีเก่าๆที่เพิ่งมีปัญหากันมา ที่เพิ่งจบกันมา แน่นอนเขาคิดที่จะทำอะไร ปลายปักคุณต้องระวังถ้าเกิดว่าคุณคบคนใหม่ไปแล้ว อย่าให้เขาเห็นเชียวนะคะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดอาการการรุนแรง เกิดขึ้นได้ ไม่ยอมเนี่ยเห็นไหมคะ ฟาดฟันกันไม่ยอมกัน หรืออาจจะใช้ความรุนแรงเกิดขึ้นเลยนะคะ กับเราหรืออาจจะเป็นคนใหม่ของเราก็ได้ อันนี้ต้องระวังให้มาก นะคะ คือถ้าคิดที่จะไม่ไปต่อกันอะ อย่าอยู่ให้เห็นกันดีกว่า เอาจริงๆ เออ จริงๆนะ สำหรับส้มคือความปลอดภัยคือต้องมาเป็นอันดับหนึ่งปะ อืม อย่าเล่นกับไฟ อย่าคิดว่าไม่กล้าทำหรอก อารมณ์คนน่ะ จริงๆให้ ให้จบสูงขนาดไหนก็ตาม เรื่องความรักมันทำให้คนมีอารมณ์ชั่ววูบได้เสมอ และทำอะไรที่ ที่คนคิดว่าไม่กล้าทำได้อะ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าถ้าคิดที่จะเลิกหายไปเลยดีกว่านะคะ ถ้ายังมาบอกเลิกลึงลังกันแล้วมีคนใหม่ ยัง ยังเคลียร์ต้องเคลียร์กันคุยกันยังมาหากันได้นี่อันตรายนะ ส้มบอกเลยนะคะ ในปักนี้นะคะ พูดไม่ได้ให้กลัวนะ ให้ระวัง <laughs> นะคะ คนที่ตัดคุณไม่ขาดคือชาวธาตุลมกุมมิถุนตุล แล้วยังอยากมาหาคุณยังอยากที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณอีก แต่ไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรให้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินนะ ชาวมังกรพฤษภกันนะคะ อันนี้ก็คือแบบมาขอโอกาสอะไรประมาณนี้ แต่เขาก็อาจจะยังมีคนที่เขาคบอยู่อีก อ่า ประมาณนั้นนะคะ โอเค มากันที่คนที่เพิ่งคุยกันนะคะ คุยกันไม่ถึงหกเดือน คนโสดที่มีคนคุย หรือคบกันไม่ถึงหกเดือนนะคะ ส้มว่าคุณอาจจะรู้แล้วว่าคนที่มาคุยกับคุณไม่ได้มีคุณคนเดียว นะคะ แล้วก็ มีเงื่อนไขอะไรต่างๆที่ ถ้าจะให้เราคุยอย่างเงี้ยเราไม่โอเค คุณต้องไปจัดการ คุณต้องไปจัดการให้เรานะ แต่เขาไม่จัดการ แล้วเราคิดว่าเราคิดว่าถ้าเขาไม่จัดการเรื่องนี้ เราจะไปมีคนใหม่แน่นอน แต่เขาคิดข้ามพาร์ทไว้แล้ว ว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่จัดการ นะคะ เขาไม่จัดการนะ เรื่องความรักสามเศร้าที่เขามาเสิร์ฟให้คุณเนี่ย เขาไม่จัดการ ไม่ทำให้มันดีขึ้นหรอก แล้วถ้าคุณ จะเลิกกับเขา จริงๆ แล้วถ้าคุณไปมีคนใหม่ เขาอาจจะมาทำร้ายคุณหรือทำร้ายคนใหม่ของคุณได้ เพราะฉะนั้น เอ่อ อนูพลังงานไพ่ energy ในช่วงปักนี้ มันมีการไม่ยอม ไม่มีน้ำใจนักกีฬาของใครคนใดคนหนึ่งอยู่ นะคะ ระวังการทำร้ายกันด้วย นะคะ สำหรับคนที่แค่เพิ่งคุยกันนะ แต่ว่าในระยะเวลาที่ไม่ถึงหกเดือน มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่ เออ มัน มันคุยกันไปแล้วมันลึกซึ้งกันไปแล้วในช่วงไหนช่วงหนึ่งแล้ว พอเวลาเราจะไปเขาไม่ให้ไป พอเวลาเขาจัดการไม่ได้เนอะแล้วเราอยากจะไปเขาไม่ให้ไป นะแล้วเขาก็ไม่แฟร์ด้วยเขาก็ไม่ให้เราไปมีคนใหม่ด้วยถ้ามีคนใหม่มันจะต้องเกิดความรุนแรงขึ้นอะไรประมาณนี้ระวัง นะคะอ่าคืออย่างที่บอกแล้วว่าให้ดูคนให้ดี ให้ดูคนให้ดีก่อนที่จะดูธาตุแท้ของเขาว่าเขาเป็นคนดุขนาดไหนนะคะมันมีส่วนมากๆเลยนะนะคะอืม คนที่ยังตัดคนเก่าไม่ขาดคือชาวกุมมิถุนตุล นะคะแล้วก็เนี่ยมีคนเก่าๆอยู่เลยที่รอเขาคือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะโอเคนะมาดูวิธีการวางตัวดีกว่า นะคะ อันนี้ได้ไพ่เก้าไม้เท้าหัวกลับวิธีการวางตัวที่ดีสำหรับคนมีคู่ก่อนค่ะ เอ่อคนมีคู่บอกว่า สำหรับคนมีคู่เนี่ย ถ้า ส้มต้องบอกว่าเอาจริงๆแล้วความรักถ้ามันหนักเกินไปก็ไม่ต้องแบกเอาง่ายๆ ถ้ามันหนักมันทำให้เราค่อนข้างเครียดก็ไม่ต้องแบก นะคะแล้วก็ สู้กันไปทำไมอ่ะ สู้ระหว่างกันอย่างเงี้ยพอส้มเห็นว่าใช้กำลังกันไม่ควร นะคะอย่าไฟกันต่อหน้านะถ้าเลิกกันไปแล้วนะคะหรือถ้าคิดจะเลิกนะคะก็คืออย่าไฟกันต่อหน้า นะคะแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถที่จะยุติความสัมพันธ์กันได้อ่าเลือกความถูกต้องยังไม่สามารถยุติความสัมพันธ์กันได้ก็อย่าขุดเรื่องเก่าๆมาพูดหรืออย่าให้โอกาสความสัมพันธ์ใหม่ต้องพอใจในสิ่งที่เราเลือกพอใจในสิ่งที่เราให้โอกาสพอใจในคนที่เรายังให้โอกาสอยู่เท่านั้นเลยนะคะแล้วสำหรับคนที่เป็นโสด คนที่เป็นโสดเนี่ยส้มมีความรู้สึกว่ามันมีอะไรปิดๆบังๆหรือคุยกันแล้วมันมีการบล็อกกันไปหรือสื่อสารไม่สม่ำเสมอสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังให้มากเลย นะคะคุณอาจจะเจอคนที่ตั้งใจที่จะแบบไม่พูดความจริงกับคุณหรือหลอกคุณตั้งแต่แรกเลยนะคะเอ่อ ให้คุณ ไพ่ใบเนี้ยต้องบอกว่า มันเหมือนคุณยังยึดติดกับอะไรเดิมๆเก่าๆด้วยเหมือนกันลึกๆอะ เนาะหรือปัญหามันคือการที่มีคนเก่าๆยังไม่ยอมปล่อยคุณไปซึ่งถ้าคุณไปแล้วคุณต้องไปเลยนะวิธีการอย่างที่ส้มบอกไปเลยนะคะ นะคนโสดถ้ามีคนเก่ากลับเข้ามาคือไปแล้วไปเลยนะคะแล้วก็ในการเลือกคนใหม่ๆที่เข้ามาต้องดูด้วยว่าเขาสม่ำเสมอจริงหรือเปล่าดูจากการสื่อสารต่างๆเนี่ยแหละว่าเออเราเป็นคนเราเป็นคนควบคุมการสื่อสารเองได้ไหมหรือต้องรอเขาเป็นคนควบคุมการสื่อสารหรือระยะเวลาในการสื่อสารหรือช่วงเวลาในการสื่อสารเพียงอย่างเดียวถ้าเขาเป็นคนควบคุมตลอดเวลามันไม่ใช่ มันต้องสลับกันควบคุมได้อ่าในช่วงเวลาที่แบบไม่ต้องบอกการโทรเข้าไปเรารับได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันต้องมีมันต้องอาศัยการจับสังเกตให้มากเลยนะคะในเรื่องช่วงเวลาของการสื่อสารนะคะมาดูไพ่ Oracle นะ มีอะไรแนะนำนะคะชาวธนูกันบ้างนะคะ ใบแรกคือ Step into the unknown นะคะ ไพ่ใบนี้คือการเริ่มใหม่ แต่การเริ่มใหม่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะโรยไปด้วยกลีบกุหลาบ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนมีคู่ที่คิดอยากจะเริ่มใหม่ นะคะหรือมีความสัมพันธ์ใหม่เข้ามาแล้วอ่อนไหวหรืออะไรก็ตามหรือความสัมพันธ์เก่าไม่ดีแล้วฉันจะเริ่มใหม่หรืออะไรก็ตาม หรือคนโสดต้องการดูคนใหม่ๆอ่าคนตรงนี้ไม่ดีไม่เอาแล้วจะเริ่มใหม่ การเริ่มใหม่ไม่ราบเรียบนะคะ ไม่ราบรื่นส้มต้องบอกเลย เหมือนเด็กที่โตมาแล้วเขาเขาต้องการจะเดินอะแล้วเขาต้องล้มลุกคลุกคลานจนกว่าเขาจะเดินคล่องนะคะ คุณต้องเจออุปสรรค และอุปสรรคอาจจะเป็นคนเก่า อุปสรรคอาจจะเป็นคนที่ไม่ยอมออกไปจากชีวิตคุณก็ได้นี่คืออุปสรรคแรกที่คุณจะได้เจอ นะคะ เพราะฉะนั้น คุณต้องดูลู่ทางให้ดีค่ะ นะ ถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ดูลู่ทางให้ดี นะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะ look up look forward นะคะ อะไรที่มันเป็นขยะในชีวิตอะปล่อย ปล่อยได้ก็ปล่อย อะไรที่มันอยู่แล้วมันเป็น toxic ในชีวิตนะคะทำให้เราทุกข์ใจทำให้เรารู้สึกไม่โอเค ปล่อยได้ก็คือปล่อย ถ้าเกิดยังกลับมาให้โอกาสกันอยู่สำหรับคนมีคู่ ก็ปล่อยเรื่องราวที่ไม่ดีไปแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ให้โอกาสกันใหม่ก็เท่านั้นเอง จนกว่ามันจะถึง ขีดสุดของความอดทน นะคะ time out นะคะสำหรับไพ่ใบนี้คือ เอ่อการที่เราแบบปลดแอก relax นะคะ ปลดแอกจาก ภายนอกแล้วมาอยู่กับตัวเองใช้เป็นช่วงเวลาว่างช่องว่างตรงนี้ในการผ่อนคลาย นะคะ กับตัวเองในการนึกดูดีๆ คิดดูดีๆ ระหว่างที่อาบน้ำนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่คุณได้อาบน้ำอ่ะ มันจะเป็นช่วงเวลาที่ว่างหรืออยู่ในห้องน้ำคุณจะได้คิดอะไรเยอะมากๆเลย นะคะ เอ่อ ค่อยๆคิดว่าเราควรจะเอายังไงแล้วมันจะเกิดผลกระทบกับใครบ้าง นะคะ การตัดสินใจในเรื่องความรักมันต้องใช้เวลาในช่วงที่ เรารีแลกซ์หรือว่าผ่อนคลายนะคะ แล้วเราจะได้รู้ว่าเออมัน เหมือนวิสัยทัศน์เรามันจะกว้างไกลขึ้นว่ามันจะมีผลกระทบกับใครบ้างแล้วควรจะตัดสินใจยังไง นะคะ เพราะว่าถ้ายิ่งเครียดเรายิ่งคิดว่าจะทำยังไงดีทำยังไงดี คิดไม่ออก นะคะ คิดไม่ออกค่ะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องปล่อยวางแล้วกลับมาดูแลตัวเองผ่อนคลายบ้าง คนที่ ส้มเห็นว่าคุณอึดอัดนะ สำหรับคนที่โดนกระทำอะนะคะ ชาวธนู คุณจะไม่ดูแลตัวเองไม่ได้นะคะ คุณต้องให้เวลาในการฟื้นฟูตัวเองและดูแลตัวเองด้วย คือในบางทีเราไม่อยากเล่นเกมหรอกค่ะ นะ เราไม่อยากเล่นเกมแต่มีคนจ้องเล่นกับเรา เพราะฉะนั้นการกลับมาดูแลตัวเองให้คุณค่าตัวเองทำตัวเองให้สดใสและดูดีอยู่เสมอ นะคะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มีแต่คนอยากเข้าหานะคะ ทำให้ความรักมันอาจจะดีขึ้น คนที่เคยไม่สนใจเรา อาจจะกลับมาสนใจเราได้ ถ้าเราทำทุกอย่างตรงนี้จนโอเคหมดแล้วอะ ปรับปรุงตัวทำทุกอย่างจนดีหมดแล้ว แต่ว่าใครคนนึงก็ยังไม่เปลี่ยนไปสักที ณ ตอนนั้นค่อยคิดนะคะ ณ ตอนนั้นคือเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วเราค่อยคิดค่ะว่า จะเอายังไงดี อ่า นะ ประมาณนั้นนะคะ ทำให้เต็มที่ค่ะ พอเวลาตัดสินใจไปแล้วจะได้ไม่เสียดาย อ่า นะคะ ไม่เสียใจ ไม่หัน ไม่หันหลังกลับมาแล้วรู้สึกผิดอะไร ทำดีให้มันเต็มที่ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวธนูนะ ขอให้ชาวธนูทุกคนนะคะ มี ความรักที่ดีๆ โชคดีในความรักทุกคนนะคะ แล้วก็ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะคะ ในช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ